เจริญพร เอฟ ซี สู่คู่สู่คน ผู้ติดตามฮานอย ร่ำรวยกันได้บ่เมื่อวานนี่ฮานอยแตกสองน้อยเนาะพี่น้องเนาะ แตกอยู่ปกติก็ วี ไอ พี ปกติก็ วี ไอ พี วี ไอ พี แตกตรงๆปกตินี่เข่าซื่อๆพี่น้อง ห้าแปดเป็นแปดหาเนาะพี่น้องเนาะ ตั้งหลุดมากก็ได้อยู่หกหลุด หกหลุด แตกหลุด แตกหลุดเนาะพี่น้องเนาะเอา ก่อนสิเบิ่งวันที่ เจ็ดกับเบิ่งวันที่หกย้อนหลังมันก่อนมีตัวใดแน่เนาะพี่น้องเนาะ ฮานอยวันที่หกมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฉพาะกิจกะ จับคู่หกเจ็ดเจ็ดสองหนึ่งสอง วิ่งหกเจ็ดกลมเด่นหกเจ็ดล่องหนึ่งสอง หนึ่งสองเขาทั้งหนึ่งทั้งสองพี่น้องตัวล่อง ตัว กลมเขาหกพี่น้องเลยได้สองหลุดพี่น้องได้หนึ่งหกกับสองแปด กาชาดสี่ห้า เจ็ดหก หนึ่งห้า วิ่งสี่ห้ากลมเด่นสี่ห้าล่องหนึ่ง หนึ่งห้า เขาหลุดตัวกลมสี่พี่น้องสี่เขาสองหลุดเนาะพี่น้องเนาะได้สองเด้งคือ สี่สี่กับสี่กับเจ็ดสี่ พิเศษ สองสาม สามสี่ สองสามสามแปดสามสี่ วิ่ง สาม วิ่งสองสามกลมเด่นสองสามล่องสามสี่ ล่องสามสี่ เข้าเข้าสามกับสี่ได้พี่น้อง ตัวกลม เด่นเข้าสามตัวล่องเข้าสามกับสี่ ได้ศูนย์สี่กับสามศูนย์พี่น้องได้สองลูดพี่น้อง ปกติ จับคู่ สี่ห้าสองสามสอง สี่สอง วิ่งสี่ห้ากบเล่นสี่ห้า ล่องสี่สองพี่น้องเขาสี่พี่น้องเนาะล่องสี่สอง แตกตัวกลมเลยพี่น้องตรงตรงเลยสี่ห้า วี ไอ พี ห้าแปด เก้าห้า สี่ห้าวิ่ง ห้าแปดกลมเล่นห้าแปด ล่องสี่ห้า เข้าหาตัวล่อง เข้าตัวกลมห้าแปดเป็นแปดห้าแตก เอาพี่น้องอันนี้มาเบื้องของวันที่เจ็ดเด้อพี่น้องเด้อสิเป็นจังไดมือนี่ก็ได้ใส่เสียใส่แซ่กันนี่เด้อ อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อ พี่น้องทุกคู่ทุกคนก็ได้ไปเข้ามาเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แน่บอกมึงบอกพวกมาเบิ่งหลายๆ ฮานอยรวยกันอยู่ดอกแต่ละคนนี่ได้เงินได้ทองกันอยู่ ฮานอยวันที่ เจ็ดมีนาจับกู เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ หกเจ็ด หกเจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์แปด วิ่ง วิ่ง เก้าศูนย์ เก้าศูนย์วิ่งสามตัว แปดเก้าศูนย์ แปดเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ แปดเก้าศูนย์แล้วก็ เก้าศูนย์แปด แปดเก้าศูนย์เก้าศูนย์แปด วิ่งเก้าศูนย์ กลมเล่นเก้าศูนย์ ร่องศูนย์แปด ขอเวลาเปลี่ยนปากกาแป๊บเดียวพี่น้องปากกาหมดหมึกหมดละ ไม่มีสีละ มีติดกันข้าวเดียวพี่น้อง เปลี่ยนทั้งสองเลย ทั้งสองเหลี่ยมเลยพี่น้อง อืม กาชาด กาชาดจับคู่ แปดห้า แปดห้า แปดห้าเก้าเจ็ด เก้าเจ็ด ห้าเจ็ด วิ่ง วิ่ง แปดห้า แปดห้า วิ่งแปดห้า สามตัว สามตัว นี่ล่ะ เจ็ดแปดห้า เจ็ดแปดห้า แปดห้าเจ็ด แปดห้าเจ็ด เจ็ดแปดห้า วิ่งแปดห้ากลมเด่น แปดห้า ล่องหาเจ็ด นี่แหละพี่น้องให้พี่น้องระวัง สองอย่างนี่แหละคือตัวร่องกับตัวเด่นมันมาซ้ำกันพี่น้องกันสิกลมหมดกับจังไดเนาะ เบิ่งเอาสังเกตเอา สิเฮ็ดจังใดแต่งจังใดก็แต่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ สองตัวนี่เก่งหมดสองคู่นี่ ให้พี่น้องเบิ่งเอา พิเศษกาสันแล้วก็พิเศษ ปูก็เลยเป็น ตัวเด่นตัวรอง เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อใส่ดุลพินิจเอา สิจัดคู่ใดก็จัดได้หมด นี่จัดทั้งสองคู่โลด บอกอยู่ตลอดเนาะพี่น้องเนาะ สองตัวนี่เก่ง เก่งอีหลี ที่คัดออกมาคัดสรรออกมา จนให้เหลือสามคู่แล้วพี่น้อง พิเศษ จับคู่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์หกศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดแปด วิ่ง วิ่ง วิ่งเจ็ดศูนย์ วิ่งเจ็ดศูนย์ สามตัว แปดเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดแปด ศูนย์เจ็ดแปดแปดเจ็ดศูนย์ วิ่งเจ็ดศูนย์ กลมเด่นเน้นจรดเจ็ดศูนย์ ร่องเจ็ดแปด เนี่ยเออ ส่วน ปกติ ปกติ จับคู่ สี่ห้า สี่ห้า เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ สองห้า วิ่ง วิ่ง สี่ห้า สามตัว สามตัวสองสี่ห้า สี่ห้า สองสี่ห้าสี่สองห้า สี่สองห้าไปครับ สี่สองห้า สองสี่ห้า สี่ห้า สี่ห้า กลมเด่น สองห้า ลอง วี ไอ พี วี ไอ พี จับคู่ ตัวนี้ก็เก่ง อืม วี ไอ พี จับคู่ ตัวตัวใดมันดีวะเก็บแปดเก็บแปดไม่ไรตัว จับคู่ เจ็ดแปด เจ็ดแปด สามสอง สามสอง หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด วิ่ง วิ่ง เจ็ดแปด สามตัว หนึ่งเจ็ดแปด เจ็ดแปด แปดหนึ่งเจ็ด แปดหนึ่งเจ็ด แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดแปด วิ่งเจ็ดแปดกลมเด่นเจ็ดแปด ร่องหนึ่งเจ็ด แปด หนึ่งเจ็ด พารวย วงเล็บ ปู่ขุน อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอเด้อไผเข้ามาแล้วก็ได้ ไผบ่ทันหูจักก็บอกกันต่อๆไปเด้อพี่น้องเด้อเด็กมันๆเก่งๆของปู่ขุน มื้อนี้วันที่เจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดฮานอย เฉพาะกิจ จับคู่เก้าศูนย์ หก หกเจ็ดศูนย์แปดวิ่งเก้าศูนย์กำเนินเก้าศูนย์ล่อง ศูนย์แปด เก้าศูนย์หกเจ็ดศูนย์แปดพี่น้อง วิ่งเก้าศูนย์กำเนินเก้าศูนย์ล่องศูนย์แปด สามตัว แปดเก้าศูนย์เก้าศูนย์แปด กาศาสตร์ แปดห้า เก้าเจ็ด ห้าเจ็ด วิ่งแปดห้าผมเล่นแปดห้าล่อง ห้าเจ็ดสามตัวเจ็ดแปดห้า แปดห้าเจ็ด พิเศษเจ็ดศูนย์ หกศูนย์เจ็ดแปด วิ่งเจ็ดศูนย์กำเล่นเจ็ดศูนย์ล่องเจ็ดแปด สามตัว แปดเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดแปด ปกติ สี่ห้า เก้าศูนย์ สองห้าวิ่งสี่ห้ากำเล่นสี่ห้าล่อง สองห้า สามตัวสองสี่ห้า สี่สองห้า วี ไอ พี เจ็ดแปดสามสองหนึ่งเจ็ด วิ่งเจ็ดแปดกำเล่นเจ็ดแปดล่องหนึ่งเจ็ด สามตัวหนึ่งเจ็ดแปด แปดหนึ่งเจ็ดเอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อไผเข้ามาแล้วก็ได้ ผู้เข้ามาใหม่กะกดกระดิ่งติดตามไว้เพื่อสิบ่ได้ผิดพลาดของดีๆเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำนั่นแหละเด้อพี่น้องเด้อ ให้ผู้ใดมียอดไลค์ยอดแชร์แน่ <coughs> นำเพิ่นแน่ YouTube ให้ใหญ่ๆกว้างๆคนติดตามได้หลายเด้อพี่น้องเด้อ ก็ให้พี่น้องโชคดีกันทุกผู้ทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อเงินไหลนองต้องไหลมา พบกันใหม่สุดต่อไป มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี